สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนอนุบาลอุดมพันธ์นะคะ วันนี้พบกับคุณครูทิพวรรณในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องหน่วยน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอในการเรียนครั้งนี้มาฝากนักเรียนนะคะ เราไปดูกันได้เลยค่ะ
การชั่งโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน
สวัสดีจ้าเด็กๆ ในครั้งที่แล้ว เราได้รู้จักกับเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายกันไปแล้ว ยังจำกันได้ไหมเอ่ย เราสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งได้ด้วยเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย โดยเด็กๆต้องรักษาระดับแขนของเครื่องชั่งให้อยู่ในระดับเดียวกัน ทั้งก่อนชั่งและขณะชั่ง จากนั้นให้มาดูว่าแขนของเครื่องชั่งเอนไปทางไหน แสดงว่าสิ่งของด้านนั้นมีน้ำหนักมากกว่า เป็นไงจ้าเด็กๆ ยังจำกันได้ใช่ไหมเอ่ย นอกจากการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งแล้ว เรายังสามารถใช้เครื่องชั่งสองแขนในการหาน้ำหนักของสิ่งของได้อีกด้วยนะจ๊ะ มาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไง เด็กๆ เห็นลูกแก้วเหล่านี้ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งของที่สามารถนำมาเป็นหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักได้ครับ ซึ่งสิ่งของอื่นๆ ที่สามารถนำมาใช้เป็นหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักได้เหมือนกัน ได้แก่ ฝาน้ำอัดลม เงินเหรียญ โดยสิ่งของที่นำมาเป็นหน่วยกลางในการชั่งนั้น ต้องมีขนาดและน้ำหนักเท่าๆ กันด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลยว่าอาแปะจะใช้ลูกแก้วเหล่านี้หาค่าน้ำหนักของสิ่งของได้ยังไง วิธีการชั่งก็คือ วางสิ่งของที่เราต้องการชั่งลงบนจานข้างหนึ่งของเครื่องชั่ง จากนั้นวางหน่วยกลางในการชั่ง ซึ่งตอนนี้อาแปะเลือกใช้ลูกแก้วทีละหนึ่งลูก ลงบนจานอีกด้านหนึ่ง จนแขนสองข้างของเครื่องชั่งอยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าสิ่งของที่อยู่บนจานทั้งสองข้างของเครื่องชั่งมีน้ำหนักเท่ากัน ตอนนี้เราก็ได้น้ำหนักของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับเด็กๆ หนังสือเล่มนี้หนักเท่ากับลูกแก้ว 10 ลูกนั่นเองจ้า นี่คือวิธีการชั่งน้ำหนักโดยใช้หน่วยกลางในการชั่งครับ โดยเราสามารถกำหนดหน่วยกลางในการชั่งเป็นสิ่งของอะไรก็ได้ครับ เด็กๆ ลองไปชั่งน้ำหนักสิ่งของเหล่านี้ด้วยการใช้หน่วยกลางกันดูสิครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆ มาช่วยกันบอกน้ำหนักของสิ่งของต่อไปนี้ โดยการเปรียบเทียบกับหน่วยกลางการชั่งกันนะคะ มะนาวหนักเท่ากับฝาจีบกี่ฝา ตุ๊กตาหมีหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูก ส้มหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูก แก้วน้ำหนักเท่ากับฝาจีบกี่ฝา แปรงลบกระดานหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูก
จากนั้นให้มาดูว่าแขน
เป็นยังไงล่ะคะนักเรียนคะ จากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้ว นักเรียนพอจะทราบวิธีการหาน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ ได้ใช่ไหมคะ เรามาดูเนื้อหาในหนังสือของเราเลยค่ะ ว่าจะมีเนื้อหาอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือเล่มสีม่วงขึ้นมานะคะ จากรูปภาพของเราที่คุณครูจะสไลด์นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมการหาน้ำหนักของกล่องนมกันนะคะ โดยอุปกรณ์ของคุณครูก็จะมีกล่องนมและก็ลูกแก้วค่ะ ซึ่งลูกแก้วของเรานะคะ เรียกว่าหน่วยกลางนะคะ โดยขนาดของลูกแก้วทุกลูกเนี่ยจะมีทั้งขนาดและน้ำหนักเท่ากันนะคะ ในการที่จะนำมาเปรียบเทียบน้ำหนักของกล่องนมค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการจัดกิจกรรมนะคะ ในภาพก็จะเป็นคุณครูมีการสาธิตการชั่งนะคะ การชั่งโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำกล่องนมมาวางที่จานรองชั่งนะคะ จากนั้นเราก็จะค่อยๆนะคะนำลูกแก้วมาเติมนะคะ ในภาพของเราก็จะมีลูกแก้วทั้งหมด 3 ลูกนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มลูกแก้วทีละลูก และดูนะคะว่าสังเกตระดับของแขนเครื่องชั่งว่าอยู่ในระดับใดนะคะ จากรูปนี้นะคะเราจะเห็นว่าเราเติมลูกแก้วไปแล้ว 5 ลูก แต่แขนของเครื่องชั่งยังเอียงมาฝั่งกล่องนม นั่นแสดงว่ากล่องนมยังมีน้ำหนักมากกว่าลูกแก้วค่ะ นักเรียนคะ ถ้าคุณครูให้นักเรียนเติมลูกแก้วเข้าไป นักเรียนสามารถคาดคะเนได้ไหมคะ ว่าต้องใช้ลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูก ระดับแขนทั้งสองข้างของเครื่องชั่งจึงจะเท่ากันค่ะ ให้นักเรียนลองเติมคำตอบในการคาดคะเนการใช้ลูกแก้ว ว่าเราจะใช้ลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูก เพื่อที่จะทำให้แขนทั้งสองข้างของเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันหรือมีน้ำหนักเท่ากันค่ะ เติมลงไปได้เลยนะคะ ไปดูกิจกรรมต่อไปค่ะ การคาดคะเนน้ำหนักของกล่องนมขนาดต่างกัน 3 ขนาดนะคะ โดยให้นักเรียนวาดรูปลูกแก้วนะคะ ตามจำนวนที่ได้จากการสาธิตจากการชั่งลงบนจานวางข้างขวานะคะ โดยในภาพคุณครูสมมุติฐานว่า นมขนาดกลางนะคะ ก็คือสีฟ้าใช่ไหมคะ ขนาดเล็กสุดคือสีขาว และขนาดใหญ่สุดคือสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ในกิจกรรมนี้เรานำกล่องนมสีฟ้าหรือขนาดกลางเนี่ยมาเป็นตัวชั่งนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกับลูกแก้ว โดยในลูกแก้วสีส้มของเรานะคะ คุณครูสาธิตให้น้ำหนักของกล่องนมมีค่าเท่ากับหรือมีจำนวนเดียวกันหรือน้ำหนักเท่ากันกับลูกแก้ว 3 ลูกค่ะ ในหน้าต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะว่าถ้า กล่องนมสีน้ำตาลที่มีขนาดใหญ่สุดหนักกว่ากล่องนมสีฟ้า ซึ่งมีขนาดกลาง และกล่องนมสีขาวที่มีขนาดเล็กเบากว่ากล่องนมที่มีขนาดกลางคือสีฟ้านะคะ ในข้อที่ 1 ให้นักเรียนคาดคะเนน้ำหนักของกล่องนมสีน้ำตาลด้วยลูกแก้วค่ะ นักเรียนคิดว่าจำนวนลูกแก้วที่คาดคะเนที่จะให้พอดีกับกล่องนมสีน้ำตาลเนี่ยมีค่าเท่าไหร่คะ โดยนะคะเราจะต้องมีจำนวนลูกแก้วมากกว่ากล่องนมสีฟ้าหรือขนาดกลางนั่นเองค่ะจำได้ไหมคะ ขนาดกลางของเราคุณครูสาธิตให้ใช้ลูกแก้วกี่ลูกคะ ถูกต้องค่ะ 3 ลูก ดังนั้นกล่องนมสีน้ำตาลต้องมีจำนวนลูกแก้วมากกว่า 3 ค่ะ ในข้อที่ 2 นะคะ การคาดคะเนน้ำหนักของกล่องนมสีขาวโดยลูกแก้วจำนวนลูกแก้วที่คาดคะเนจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สำหรับลูกแก้วนะคะ ที่มาวัดหรือมาคาดคะเนน้ำหนักของกล่องนมเล็กนะคะ ต้องน้อยกว่ากล่องนมสีฟ้าซึ่งมีขนาดกลาง จำได้ไหมคะ ว่ากล่องนมสีฟ้า คุณครูใช้ลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูก ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ คุณครูใช้ลูกแก้วทั้งหมด 3 ลูก ดังนั้นกล่องนมสีขาวจำเป็นจะต้องมีลูกแก้วน้อยกว่าสีฟ้าค่ะ ให้นักเรียนเติมไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำเอากล่องนมขนาดใหญ่ และกล่องนมขนาดเล็กไปชั่งด้วยเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย โดยให้นักเรียนวาดรูปตามจำนวนที่ได้จากการสาธิตลงไปในจานวางทั้งสองข้างค่ะ นักเรียนคิดว่า การคาดคะเนของเราเป็นยังไงคะ ใกล้เคียงกับจำนวนจริงไหมคะ ให้นักเรียนลองทำได้เลยนะคะ เรามาดูกิจกรรมต่อไปนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีเหมือนเดิมค่ะ กล่องนม แล้วก็บล็อกไม้นะคะ โดยบล็อกไม้คุณครูจะมาใช้เป็นหน่วยกลางในการวัดนะคะ โดยบล็อกไม้ทุกอันจะมีขนาดและน้ำหนักเท่ากันทุกประการค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ เหมือนเดิมกับกิจกรรมเมื่อสักครู่เลย คุณครูก็จะมีการสาธิตการชั่งด้วยเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายนะคะ โดยเราจะวางกล่องนมลงไปในจานวางนะคะ แล้วก็เติมบล็อกไม้ 1 บล็อกลงไปนะคะ จากนั้นเราสังเกตแขนของเครื่องชั่งสปริงขออภัยค่ะ ของเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย ว่าอยู่ในระดับใด ถ้ายังไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน ให้เราเติมบล็อกไม้ลงไปทีละอัน ทีละอัน พร้อมกับสังเกตนะคะ ระดับแขนของเครื่องชั่งไปด้วย นักเรียนคิดว่า เราต้องใช้บล็อกไม้ทั้งหมดเท่าไหร่ ถึงจะทำให้ระดับแขนของเครื่องชั่งสองแขนเนี่ยอยู่ในระดับเท่ากันค่ะ ให้นักเรียนเติมคำตอบลงไปในช่องว่างได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ในหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูรูปภาพที่อยู่ในถาดรูปแรกนะคะ ก็จะมีผลไม้อยู่ 3 ชนิด มีมะเฟือง มะม่วง และมะละกอนะคะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนพิจารณารูป และเขียนเครื่องหมายถูกต้องลงในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ในรูปแรก มะเฟืองหนักเท่ากับ 5 ลูกแก้ว น้ำหนักของมะเฟือง เท่ากับลูกแก้วจำนวน 5 ลูกนั่นเองค่ะ รูปที่ 2 นะคะ มะม่วงหนักเท่ากับ 8 ลูกแก้ว หมายความว่าน้ำหนักของมะม่วงหนักเท่ากับลูกแก้ว 8 ลูกนั่นเองค่ะ เรามาดูรูปนี้นะคะ มะละกอค่ะ ดูจากขนาดแล้วมะละกอน่าจะลูกใหญ่กว่ามะม่วงใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าเราจะต้องใช้ลูกแก้วน้อยกว่า 5 ลูก หรือมากกว่า 8 ลูกคะในการชั่งน้ำหนักของมะละกอจึงจะเท่ากันค่ะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เราต้องเติมลูกแก้วมากกว่า 8 ลูกนั่นเองค่ะ เพราะเราเทียบจากขนาดของมะม่วงและก็มะละกอแล้ว มะละกอมีขนาดใหญ่กว่า ดังนั้นน้ำหนักจะมากกว่านั่นเองนะคะ คณิตคิดท้าทาย สุดท้ายของสไลด์นะคะ ให้นักเรียนเติมคำว่าหนักกว่า หรือเบากว่า โดยให้นักเรียนดูภาพนะคะ ผลไม้ทั้ง 4 ชนิด กล้วย ส้ม แตงโม และก็ฝรั่งนะคะ โดยแต่ละชนิดก็จะไปวางบนเครื่องชั่งสปริง และเราสังเกตอะไรคะ สังเกตอะไรคะ เข็มชี้ตัวเลขใช่ไหมคะ อย่างเช่นกล้วยค่ะ เข็มชี้ตัวเลขไปที่เลข 3 ส้มเข็มชี้ตัวเลขไปที่เลข 2 แตงโมเข็มชี้ตัวเลขไปที่เลข 4 และฝรั่ง หรือส้มโอใช่ไหมคะ ขออภัยค่ะ ส้มโอชี้ เข็มชี้ตัวเลขไปที่เลข 2 เข็มชี้ตัวเลขไปที่เลขใด จะแสดงน้ำหนักของผลไม้ชนิดนั้นนะคะ อย่างเช่นกล้วยค่ะ เข็มชี้มาที่เลข 3 หมายความว่ากล้วยหนักทั้งหมด 3 กิโล ส้มหนัก 2 แตงโมหนัก 4 แล้วก็ส้มโอหนัก 2 ค่ะ ในข้อแรกนะคะ กล้วยจุดจุดจุดส้ม กล้วยหนักหรือเบากว่าส้มคะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ กล้วยหนักกว่า ให้นักเรียนเติมคำว่าหนักกว่า เติมลงไปในช่องว่างนี้นะคะ และข้อที่ 2 ค่ะ ส้ม จุดจุดจุดแตงโม ส้มหนักกว่า หรือเบากว่าแตงโมคะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ส้มหนัก 2 กิโล แตงโมหนัก 4 กิโล ดังนั้นส้มจึงเบากว่าแตงโมนั่นเองค่ะ เติมคำว่าเบากว่าลงไปในช่องว่างได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ แตงโม จุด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 ส้มโอ นักเรียนคะ สังเกตจากเครื่องชั่งสปริง นักเรียนคิดว่า แตงโมหนักเท่าไหร่คะ เราดูที่เข็มชี้ตัวเลขนะคะ เข็มชี้ตัวเลขไปที่เลข 4 ดังนั้นแตงโมจึงมีน้ำหนัก 4 กิโล เมื่อเทียบกับส้มโอที่หนัก 2 กิโล เราสามารถทราบได้เลยว่า แตงโมหนักกว่าส้มโอนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ส้มโอ จุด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 กล้วยหอมค่ะ ในข้อนี้นะคะ ส้มโอหนัก 2 กิโล ในขณะที่กล้วยหอมหนัก 3 กิโล ดังนั้นเราจึงทราบได้เลยว่า ส้มโอเบากว่ากล้วยหอมนั่นเองค่ะ เติมคำว่าเบากว่าลงไปได้เลยนะคะ สุดท้ายค่ะนักเรียนคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การบอกน้ำหนักของสิ่งของ โดยทำได้โดยการชั่งนะคะ ด้วยเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย เราสามารถนำวัตถุที่มีน้ำหนักเท่าๆกัน เช่น ลูกแก้ว ฝาขวดน้ำ บล็อกไม้ มาเป็นหน่วยในการบอกน้ำหนักได้ค่ะ ดังเช่น น้ำหนักของนม1กล่อง เท่ากับจำนวน 7 ลูกแก้วค่ะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 7.2 ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเนื้อหา และสามารถทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนะคะ สวัสดี